Slayer Academy สำนักมังกรอนันต์ สำนักเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากสำนักอื่นๆ เป็นสำนักที่ไม่ใช่นักเรียนทุกคนจะเข้าไปเป็นศิษย์ได้ และสำนักนี้นั้นประกอบไปด้วย ข้าซาราโนะริวกะ เสาหลักมังกร ทาคาโนฮาระทาเอะผู้ต่อสู้เพราะความรักต่อพี่สาวผู้ล่วงลับ ยูซึกิ เด็กกำพร้าตาบอดผู้ถูกชุบเลี้ยงมาเพื่อเป็นผู้แข็งแกร่ง วารุยจิเทนงะ ผู้ใช้ปราณอัศนีสีคราม มาธาดอร์ผู้ดุร้ายและรุนแรงดังกระทิงป่า และชิโนฮานะคิริว เด็กหนุ่มผู้รักในการศึกษาด้านศาสตร์การวิจัยพืชพันธุ์ต่างๆ ผู้ใดที่เข้ามาเป็นนักเรียนในสำนักของข้า ข้ามีกฎเพียง2ข้อเท่านั้น ข้อที่1ห้ามตั้งคำถาม ข้อที่2กลับไปทวนข้อ1ใหม่ เราเป็นหน่วยพิเศษที่นายเหนือหัวให้ออกมาฝึกไกลกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา เพราะท่านนั้นเห็นแววในตัวพวกแก เห็นความเจิดจรัสในจิตวิญญาณของพวกแก ซึ่งแปลว่าพวกแกนั้นเป็นเด็กพิเศษ พิเศษจริงๆ พิเศษมาก โดยเฉพาะไอ้เจ้ากระทิงป่านั่น เลิกร้องมอสักทีจะได้ไหม ฝึกกับข้ามันไม่มีอะไรยาก ข้าแค่ต้องการให้พวกเจ้ารู้จักตัวเอง ข้าจะไม่บังคับพวกเจ้าให้ต้องมานำความรู้ของปราณข้ายัดสมอง หากไม่ได้สมัครใจ สิ่งที่ข้าต้องการ คือพวกเจ้าต้องรู้จักตัวเอง รู้ตัวว่าตัวเองถนัดอะไร และมีดีอะไรทำอะไรได้บ้าง มนุษย์ทุกคนไม่ได้ดีที่สุด แต่พวกเจ้าจะต้องมีสิ่งที่พวกเจ้าชอบที่สุด และให้ขัดเกลาสิ่งนั้นนั่นแหละ ให้เป็นกลยุทธ์ที่ไร้ใครเทียบเคียง นอกจากจะรู้จักตัวเองแล้ว ต้องรู้ขีดจำกัดของตัวเองด้วย
ดูน่ารำคาญจังเลยนะครับ
งานของเราคือการล่าอสูรแปลว่าจะต้องออกไปปฏิบัติภารกิจตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นการฝึกพิเศษสำหรับคืนนี้ พวกแกห้ามนอน หน่วยพิฆาตอสูรต้องอดหลับอดนอนได้ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าไปง่วงเอาในภารกิจก็มีสิทธิ์ตายสูง
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
ฝึกจบได้หรือยัง
ฝึกกันมาเหนื่อยแล้วข้าเลี้ยงนี่ให้พวกเจ้านะ มันเป็นหน้าที่ของอาจารย์ที่ต้องดูแลศิษย์ และอีกอย่าง สำนักของข้าที่คัดคนเข้าน้อย หนึ่งเหตุผลไม่ได้เพียงแค่คัดคนที่ความสามารถ ไม่ได้คัดคนเข้ามาเป็นศิษย์ แต่คัดคนที่พร้อมจะเข้ามาอยู่ด้วยกันเหมือนกับครอบครัว ไม่ใช่เพียงแค่ครูและศิษย์ แค่พวกเจ้าก้าวเข้ามาในสถานที่นี้ ข้าก็นับเจ้าเป็นศิษย์เป็นครอบครัวมาตั้งแต่วินาทีแรกแล้วเลย